ขายด่วนนะครับ สวนทุเรียนหมอนทอง อายุเข้า 3 ปีนะครับ สวยครับนี่ครับ ดูยังไงนะครับ ก็ดูทรงพุ่มนะครับ ดูใบนะครับ ทรงเหมือนดอกเห็ดอย่างนี้เรียกว่าสวยนะครับถ้าสูงจะลูดขึ้นไปอย่างนั้นไม่ค่อยสวยนะครับท่านผู้ชมครับ9 ไร่นะครับ ยกแปลง 8 ล้านบาท หมอนทอง 250 ต้นนะครับสระน้ำ 1 ลูก มีไฟฟ้าอยู่เขตชุมชน ใกล้ถนนลาดยางนะครับ ติดทางสาธารณะ ติดลำรางสาธารณะด้วยนะครับ อยู่แหลมงอบนะครับ แหลมมะขาม ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยครับ ทรงพุ่มสวยนะครับเขาเรียกว่าฟอร์มมันได้ครับท่านผู้ชมครับ อย่างนี้ครับนี่ครับ คือคนแต่งแต่งเป็นนะครับ บางคนแต่งไม่เป็นก็สูงจะลูดโน่นเลยครับ อยู่บนสวรรค์โน่นเลยครับไม่รู้จักบล็อกยอดนะครับ อันนี้ก็ต้องบล็อกยอดให้ออกข้างเยอะๆนะครับ ถึงจะสวยนะครับ ใครสนใจนะครับราคาจับต้องได้นะครับ ราคาท้องตลาดนะครับ ไม่แพงจนเวอร์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ไม่มีแพงนะครับ อยู่ที่ความชอบใจนะครับบางทีล้านห้า2 ล้านก็มีเยอะนะครับอยู่ที่ทำเลอยู่ที่ความสวยอยู่ที่ความชอบนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม